กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอ กำเนิดผม
ทุกครั้งที่หวีผม ทุกครั้งที่ตื่นนอนตอนเช้า และทุกครั้งที่สระผมนะคะ ผมก็จะร่วงเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นคนเส้นผมเล็กผมแห้ง แล้วก็คันหนังศีรษะ ผมเนี่ยหลุดร่วงง่าย ตื่นนอนตอนเช้า ผมจะร่วงที่หมอนเนี่ยเยอะมากๆ แล้วยิ่งเวลาสระผมนะคะ ผมนี่ร่วงเยอะมาก จนกลัวการสระผมอะค่ะ กลัวผมบาง กลัวหัวล้าน ใช้ยาสระผมเนี่ยมาหลายยี่ห้อมากๆเลยค่ะ แต่ไม่หายนะคะ ผมยิ่งร่วงเรื่อยๆเลยค่ะ มันน่าตกใจมากๆเลยนะคะ จนมาใช้ไลโอตัวนี้ค่ะ ใช้ดีมากๆ บอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมเนี่ยนุ่มนะคะ ลื่น หอม สดชื่น แล้วที่สำคัญผมร่วงน้อยลง ร่วงน้อยลงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นใหม่เนี่ยเยอะมากเลย รู้สึกว่าผมเนี่ยแข็งแรงขึ้น มั่นใจกับตัวไลโอตัวนี้มากเลยค่ะ อยากแนะนำนะคะ ใครที่มองหายาสระผมตัวนี้เลยค่ะ ไลโอดีมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไลโอโทนิก ตัวนี้ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีมากๆ และทำให้ผมขึ้นใหม่เนี่ยแข็งแรง รากผมเนี่ยแข็งแรงมากๆค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะ ฉีดไลโอตัวนี้ไปที่หนังศีรษะเลยค่ะ แล้วก็นวดเบาๆนะคะ จะเย็นหนังศีรษะค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่ต้องล้างออกค่ะ